สมมุติว่าเขาเพิ่งตายหมาดๆปุ๊บยังทันไหมทันตายหมาดๆปุ๊บเนี่ยโยมเปิดพุทธวจนะอ่านให้เขาฟังเลยอ่านไปเรื่อยๆอ่านไปเนี่ยปฏิจจะเนี่ยใบเดียวพกไว้เห็นใครใกล้ตายปุ๊บก็ไปท่องให้เขาฟังเลยโยมจะเห็นว่าคนตายจะสงบแล้วสิ่งที่เห็นชัดเจนที่พระศาสดาทรงบัญญัติคืออินทรีย์ของศพจะผ่องใส สิ่งที่เราเห็นว่าอินทรีย์ผ่องใสก็คือผิวของศพเนี่ยจะออกโทนเหลืองเหลืองเหมือนเปลือกกล้วยหอมแล้วก็สิ่งที่สังเกตได้เพิ่มเติมก็คือศพมันไม่แข็งอ่ะก็แปลกดีโยมก็ดูเป็นความแปลกไปเฉยๆก็ได้และดูว่ามันแปลกจริงไหมและศพทั่วไปมันเป็นอย่างนี้ไหมและสีผิวของศพทั่วไปเป็นอย่างนี้ไหมเอาแค่วันเดียวดำปีเขียวคล้ำแล้วใช่ไหมตัวเริ่มแข็งทื่อแล้วใช่ไหมแขนขางอไม่ได้แล้วยกไว้เป็นท่อนไม้เลยแต่ถ้าศพที่ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิตนะตัวอ่อนเหมือนคนปกติยกมือมาปุ๊บก็ล่วงปั๊บนิ้วเนื้อเนี่ยขยับได้เหมือนธรรมดาสีผิวก็จะผ่องใสและเป็นอย่างนี้ไปเป็นสัปดาห์เออเป็นเรื่องแปลกลักษณะอย่างนี้พระศาสดาบอกว่าสังโยชน์ห้าสิ้นมันส่งผลมาด้านกายภาพทีนี้พอบอกพระสูตรนี้ไปเนี่ยอันนี้อยู่ในภาคุณสูตรคนก็ไปลองกันนะอ่ามันต้องลองคำพุทธเจ้าลองได้ทดสอบได้ตรวจสอบได้ทนต่อการเพ่งพิสูจน์และเป็นอากาลิโกทุกศพเลยโยมจะเจอได้มาตรฐานนี้หมดเลยและถ้าใครกำลังดิ้นดิ้นนะทุรนทุรายกลัวตายนะโยมอ่านไปเลยปฏิจจะแป๊บเดียวสงบหยุดดิ้นอ่าจะหยุดดิ้นเลยแล้วก็จะเริ่มปฏิบัติแล้วสิ่งที่เหมือนกันอีกอย่างคือเวลาตายเนี่ยดูไม่ออกว่าตายเมื่อไหร่เพราะมันนิ่งมากไม่มีกระตึกกระตักเฮือกเฮือกอะไรอย่างพวกพยาบาลหมอก็บอกเนี่ยจะเฮือกนะจะสำลักนิ่งสนิทไม่รู้เลยตายเมื่อไหร่นะจนเครื่องวัดมันตีดหมดละนะหัวใจไม่ไปละชีพจรไม่ละหยุดความดันตกหมดนี่เป็นประโยชน์มากเลยนะคือโยมไม่ต้องมีพื้นฐานอะไรมาก่อนเลยเพราะสิ่งเนี้ยถ้าคนจะได้รับนะนั่นคือกรรมเขาจะต้องได้รับเพราะบางคนเนี่ยเอาเครื่องมือเพื่อไปเปิดให้ฟังเนี่ยถึงข้างตัวเลยยังไม่มีใครเปิดให้เลยกรรมไม่มีอ่ะไม่มีกรรมที่จะได้ฟังคำศาสดาก่อนสิ้นชีวิตนะโยมเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันมันกรรมมันจัดสรรมาน่ะ แล้วคนคนนี้แสดงว่าอดีตเคยทำมาพอสมควรทำมาเยอะ ถึงมีคนดั้งด้นมานั่งอ่านพุทธวจนะให้เขาฟังก่อนตายมาเปิด เอ็ม พี สาม ให้เขาฟังก่อนตายไม่ใช่ง่ายหรอกต้องมีบารมีมาพระศาสดาบอกคนเราเนี่ยเป็นกษัตริย์ก็เพราะกรรมเป็นพ่อค้าก็เพราะกรรมเป็นข้าราชการก็เพราะกรรมเป็นนักบวชก็เพราะกรรมกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสามอย่างนี้เป็นตัวหลักที่จะผลักดันชีวิตให้คนเนี่ยดีหรือเลวไม่ใช่เทวดานางฟ้ามามีอำนาจดลบันดาลอะไรให้เราไม่ใช่เลิกดียามดีมงคลดีพระพุทธเจ้าก็บอกว่าอยู่ที่สามตัวนี้สัตว์เราใดประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตในเวลาเช้าเช้านั้นเป็นเลิกดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีของสัตว์เหล่านั้นเห็นไหมในเวลากลางวันและเย็นก็เช่นเดียวกันไม่เกี่ยวกับดวงดาวตัวเลขเปลี่ยนทิศทางประตูหน้าต่างอะไรนี่มิจฉาทิฏฐิพระศาสดาตรัสเลยว่าเธอกำลังเข้าใจผิดความดีเลวความดีงามของชีวิตเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งเหล่านี้เลย ดังนั้นถ้าเราเนี่ยมีความศรัทธาเชื่อการตรัสรู้ของพระเจ้าว่าพระเจ้าเนี่ยรู้จริงพูดจริงมาเป็นสัจจะทุกอย่างเป็นอากาลิโกชีวิตโยมจะไม่ลุงลัง เช้าตื่นมาก็ไม่ต้องไปเอาน้ำเอาข้าวไปตั้งไว้ที่โน่นที่นี่ยุ่งยากวุ่นวายเดินผ่านอะไรก็ไม่ต้องยกคอยยกมือไหว้คอยบีบแตรคอยนั่นโน่นนี่โอ้โหชีวิตสับสน จะเข้าห้องน้ำทีต้องถอดสร้อยออกโอ้ยเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวเสื่อมหลอดล้าวไม่ได้หลอดแล้วต้องหลอดวกกลับมาใหม่เมื่อกี้ไม่ได้หลอด มันวุ่นวายไปหมดเลยชีวิตใช่ไหมอ่าเนี่ยเพราะเราไปมีความเชื่อที่ไม่ถูกต้องก็ทำให้ชีวิตเรายุ่งยากวุ่นวายพระพุทธเจ้าเนี่ยง่ายๆเลยไม่มีพิธีรีตองอะไรสมณะเข้าบ้านต้องทำพิธีอะไรไหมไม่ต้องเข้าไปทำอะไรตั้งจิตเลื่อมใสไหมล่ะอืมอยากจะนิมนต์ท่านไปบ้านเนี่ยเราเลื่อมใสท่านไหมพอท่านเข้ามาแล้วเนี่ยลุกรับไหมกราบไหว้ไหมให้อาสนะไหมอ่านี่ข้อที่สองทำจิตเลื่อมใสได้อานิสงส์อะไรพระพุทธเจ้าบอกอานิสงส์คือได้สุคติโลกสวรรค์การลุกรับกราบไหว้ให้อาสนะอานิสงส์คือเป็นไปเพื่อการเกิดในตระกูลสูง ละความตระหนี่ไหมล่ะอืมหวงไหมละความตระหนี่ได้ได้เกียรติศักดิ์อันใหญ่พอละแล้วสิ่งที่ตามมาคือจำแนกแจกทานตามสติกำลังหนึ่งบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทน้ำแก้วหนึ่งข้าวจานหนึ่งได้หมดน่ะจาคะหมดน่ะสิ่งเหล่านี้ออกมาจากใจเพราะเราละความตระหนี่ปุ๊บจะมีจาคะตามสติกำลังทันทีเป็นไปเพื่อการได้โภคทรัพย์อันใหญ่ข้อที่ห้าพระศาสดาบอกว่าได้ฟังธรรมะในนักบวชผู้มีศีลผู้เข้าไปสู่บ้านเรือนของผู้ใดนั้นเป็นไปเพื่อการได้ปัญญาอันใหญ่ถามว่าเนี่ยอานิสงส์ห้าข้อที่เวลาภิกขุเข้าไปสู่บ้านสู่สกุลใดมนุษย์ทั้งหลายจะได้อานิสงส์ห้าเนี่ยมีพิธีกรรมไหมไม่มีอะไรเลยง่ายสุดและได้อานิสงส์เต็มที่ขอฟังธรรมะจากท่านอืมจำแนกแจกทานทำความเลื่อมใสให้ปรากฏในจิตใจหาที่นั่งให้ท่านเหมาะสมแค่นั้นจบแล้วง่ายจะตายนี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงบัญญัติเห็นนะไอ้ที่มีทุกวันเนี่ยงอกมาทั้งนั้นน่ะนะงอกอันนี้งอกแต่งกันเองยุคนั้นแต่งอันนี้บ้างยุคนี้แต่งอันนี้บ้างเพิ่มเติมทำให้เรายุ่งยากวุ่นวายเอาเชือกมาพันรอบบ้านเลยอืมกรรไกรตัดก็ขาดแล้วตัวมันยังไม่เที่ยงเลยใช่ไหมมันไม่มีหรอกสิ่งเหล่านี้ในคำสอนของพระศาสดาเป็นอะไรที่ง่ายใช้ชีวิตง่ายสบายๆบางคนก็บอกออกจากบ้านเที่ยงไม่ได้นะเงาหัวไม่มี จะไปไหนต้องดูเวลาดีๆนะไอ้เลขเก้านี่ชอบเก้านาฬิกาเก้านาทีวุ่นวายไปหมดเลยเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเสียงนามสกุลชื่อไม่ดีเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาสับสนทะบงทะเบียนบัตรประชาชนโอ้โหเปลี่ยนเอกสารกันให้วุ่นวายโอ้ยไปเชื่อคนคนเดียวทำชีวิตสับสนไปหมดเลยไม่เป็นไรหรอกอดีตล่วงไปแล้วอย่าไปกังวลถึงให้เป็นผู้มีราตรีหนึ่งเจริญเคยผิดกันมาแล้วทั้งนั้นแหละอย่าคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วอย่าไปมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงอยู่กับปัจจุบันโยมทำดีปัจจุบันเนี่ยทำวันนี้ดีเนี่ยเพราะไม่รู้เย็นนี้จะตายหรือเปล่าใช่ไหมทำวันนี้ดีที่สุดนะเวลานี้ตอนนี้ดีที่สุดพอละพระเจ้าพอใจละเรียกว่าเป็นผู้มีราตรีหนึ่งเจริญทำในปัจจุบันก็ไม่งอนแง่นคลอนแคลนคือเห็นความไม่เที่ยงของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณในปัจจุบันว่าเออมันเป็นของไม่เที่ยงนะเป็นของแตกสลายเป็นของไม่ใช่ตนเราทำแค่นี้พอละแล้วก็ใช้ชีวิตไป สบายๆเดี๋ยวมาเองเหตุสมปรารถนาเนี่ยฟังคำพุทธเจ้าแล้วเลิกเลยนะเรื่องบนบานศาลกล่าวอะไรนี่ไม่ใช่เหตุสมปรารถนาถ้ามันใช่จริงเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกใครในโลกนี้จะเสื่อมจากอะไรได้ทุกคนบนเป็นหมดนะธูปเทียนหัวหมูบายศรีไปปักขอแล้วได้พันคนมันได้ครบพันคนไหมอืมและที่ไม่ได้มันใครบันดาลนะใช่ไหมอืมมันขึ้นอยู่กับกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมพระเจ้าบอกไม่ได้ขึ้นอยู่กับไอ้ที่บนบานศาลกล่าวเลยการบูชามีทานมีกรรมมีจริงแต่การบูชานั้นเนี่ยโยมบูชายังไงล่ะถ้าบูชาแล้วเนี่ยแพะแกะไก่สุกรช้างโคม้าล้มตายเนี่ยการบูชานั้นเนี่ยเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยแต่ถ้าโยมบูชาแล้วหมู่สัตว์ไม่ล้มตายเนี่ยไม่เป็นไรบูชาได้แต่การบูชาที่จะเป็นอริยะต้องพระรัตนตรัยละต้องวางอย่างอื่นหมดละเชื่อแล้วว่าพระพุทธเจ้าผู้เดียวเท่านั้นที่ตรัสรู้รอบรู้จริงและชีวิตเราก็จะง่ายสบาย ศีลใครยังรักษาไม่ได้ก็ทำสมาธิไปก่อนง่ายๆรู้ลมหายใจเข้าออกรู้ลมเข้าลมออกแค่นี้กุศลาสีกองกุศลที่แท้จริงแล้วอานาปานสติอยากจะสร้างบารมีอยากจะได้กุศลไม่ต้องทำอะไรมากเอาจิตรู้ลมหายใจเข้าออกสงบแล้วพระศาสดาบอกความเป็นกุศลทั้งหลายจะไหลรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้นทันทีเลยเรียกตรงนี้ว่ากุศลาสีกองกุศลที่แท้จริงคือสติปัฏฐานสี่สติปัฏฐานสี่ก็คืออานาปานสติสมาธิอันบุคคลเจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ผลที่เขาหวังได้สองอย่างคืออรหัตผลหรืออนาคามีผลถ้าไม่ได้อรหันต์ก็ได้อนาคามีเจริญอานาปานสตินั่งรู้ลมเนี่ยเบสิกมากเลยเหมือนไม่เห็นมีอะไรเลยนั่งรู้ลมบอกใช่ทำแค่นี้แหละทำให้ได้เถอะใช่ไหมอ่าจิตมันจะคอยไปไงไปปุ๊บเดี๋ยวก็เอากลับมารู้ลมต่อไปก็เรื่องของมันอย่าไปรำคาญมันอย่าไปโมโหมันเพราะจิตไม่ใช่ของเราอยากจะไปก็เรื่องของมันแต่เรารู้ตัวเมื่อไหร่ปุ๊บจับมารู้ลมนี่แค่นี้เองง่ายๆหลักการไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยปลายทางของการทำอย่างเงี้ยอรหันต์เห็นนะอริยบุคคลขั้นต้นอย่างน้อยได้แน่ๆอานาปานสติทำไปเรื่อยๆถ้าอยากสมปรารถนาห้าอย่างพระศาสดาบอกศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาศรัทธาในตถาคตศรัทธาสัมปทาเนี่ยชี้ไปที่พระพุทธเจ้าพระองค์เดียวเชื่อการตรัสรู้และคำสอนของตถาคตอย่างมั่นคงเลยไม่หวั่นไหวเลยอันที่สองศีลพระพุทธเจ้าชี้ไปที่ศีลห้าแค่เรามีศีลห้าเนี่ยพอละอันที่สามสุตตะโยมสั่งสมเรื่อยๆฟังเรื่อยๆอ่านเรื่อยๆไม่จำกัดหรอกวันละบทก็ได้วันละหน้าฟังวันละห้านาทีสิบนาทีพอละวางที่เหลือทำงานนะทุกวันสั่งสมสุตตะสี่จาคะการเสียสละการแบ่งปันจาคะเนี่ยเราทำแทบทุกวันอยู่แล้วบางทีโยมนึกไม่ออกพระพุทธเจ้าบอกให้ทานแก่ผู้จะมาญาติเคยมาบ้านเราไหมเคยให้ข้าวให้น้ำเขาไหมให้นี่ก็จาคะให้ทานแก่ผู้จะไปญาติพี่น้องหรือลูกเต้าเราจะออกจากเรือนออกจากบ้านไปลูกเอาตังไปใช้เอาผลไม้ไปไว้กินระหว่างเดินทางนี่จาคะหมดนะอ่าให้ทานแก่ผู้จะมาให้ทานแก่ผู้จะไปให้ทานแก่ผู้เจ็บป่วยไข้ไปเยี่ยมคนป่วยแล้วก็มีอะไรไปฝากบ้างใช่ไหมอ่านั่นก็ให้ทานเนี่ยคนเรามีจิตในการให้ทานอยู่ตลอดนะทั้งวันเลยนะเนี่ยเรามองไม่ออกไม่รู้ตัวว่าเนี่ยแหละคือการให้ทานและทุกครั้งที่ทำอย่างเนี้ยให้วางจิตให้ถูกต้องคือละความตระหนี่อันเป็นมลทินการวางจิตแบบนี้ได้ความเป็นอนาคามี อริยบุคคลขั้นที่สามเพราะคนที่ทำอย่างนี้ตายไปจะไปเกิดเป็นพรหมกายิกาตายจากพรหมกายิกาจะเป็นอนาคามีอนาคามีไปเกิดอีกหนึ่งคราวแล้วตายไปปรินิพพานเท่ากับว่าโยมให้ทานแล้วโยมปรินิพพานได้